จะไปพูดคุยนะครับกับคุณแม่ของผู้กองนะครับคุณสุมนมาศคัมภีรยานนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีครับ
อ่ะให้พูดกับแม่
ครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
เดี๋ยวให้เอาแม่
คุณแม่คะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะคุณแม่สวัสดีนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อ่า
กล้องกราบขอบพระคุณนะครับที่อุตส่าห์รับโทรศัพท์ของพวกเราด้วยเพราะว่าทราบว่าคุณแม่ทั้งคืนเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นนะครับไม่ค่อยได้หลับได้นอนเลยนะแล้วก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยครับคุณแม่ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับคุณแม่ครับผู้กองกฤตเนี่ยนะครับได้คุยกับคุณแม่ในครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ยังไงครับ
คุยเรื่องสุดท้ายก็ก่อนวัน <coughs> ก่อนวันวันที่แปดตอนเย็นหกโมงอะค่ะหกเกือบเกือบทุ่มค่ะหกโมงเศษๆนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะ คือเขาจะโทรมาเป็นระยะทุกวันอยู่แล้วค่ะ ตอนเย็นๆนะคะ
อืม ครับได้คุยกับคุณแม่โดยเฉพาะวันวันสุดท้ายนะครับคือวันที่สิบแปดเนี่ยได้ได้คุยอะไรกันยังไงบ้างครับ
อ๋อเขาจะถามว่าแม่ทานข้าวหรือยัง แม่ต้องทานข้าวนะแม่นะแม่ต้องทานเยอะๆนะ แล้วก็แม่แล้วก็บอยรักแม่นะ
อืม
อยากเขาจะพูดอย่างนี้เป็นประจำอะค่ะ
อ๋อ ครับอืมไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเลยนะฮะครับคุณแม่ครับได้ให้ให้เล่าถึงลูกชายนิดนึงนะครับลูกชายผู้กองกฤตนี่นะครับเป็นคนยังไงบ้างนะครับในสายตาคุณแม่เนี่ยนะ
อ๋อ ผู้กองกิจนี่แกเป็นตั้งแต่เด็กมาเขาก็น่ารักมากอะค่ะ ไม่ซนไม่อะไรตั้งใจเรียนหนังสือ ค่ะ แล้วก็ชอบการเป็น ทหารตั้งแต่เด็กๆเลย อ่ะแล้วก็เล่นปืนมาตั้งแต่เด็กๆนี่ชอบมากค่ะ
อืม
เรียนไปหนังสือ ไปเรียนหนังสือก็ต้องขอพ่อเอาปืนไปด้วยได้ไหมอย่างเงี้ย เลยทำพ่อบอกว่าไม่ได้นะเขาบอกเขาโตขึ้นเขาอยากเป็นทหารเขาแล้วเขาก็ไปสอบเตรียมทหารเองนะคะเขาก็สอบเองมานะเองอะไรเองจนจบ
อืม
ไม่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 ดื้อนะคะขยัน แล้วก็
อืม
แล้วก็เขาตั้งใจเรียนมากจนเขาเรียนเองปริญญาโทปริญญาเอกนี่เขาก็เรียนเองนะคะ
อืม
เขาบอกค่ะเขาตั้งใจจนจบแล้ว
อ๋อจบปริญญาเอกแล้วเหรอฮะ
จบแล้วค่ะกำลัง
อ๋อ
เหลือแต่ว่าตอนนี้รออย่างเดียวก็คือรับรับปริญญาเอก
อืม ครับ
ทุกอย่างส่งไปหมดแล้ว
อื
ครับเออลูกชายเนี่ยนะฮะประจำอยู่ที่นราธิวาสที่ภาคใต้นานแค่ไหนแล้วครับ
มครับ
ตั้งแต่จบมาเลยค่ะเขาตกประมาณห้าปีได้มั้งคะ
โอ้อยู่ที่นั่นห้าปีแล้วเหรอฮะ
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
โอ้โห
ครับเอ๊ะลูก
แล้วแล้วเอ่อครอบครัวล่ะฮะครอบครัวของท่านผู้กองอะฮะ
อ๋อผู้กองไม่มีครอบครัวค่ะ
ไม่มีครอบครัวนะฮะ
อื ม
ไม่มีครอบครัวยังไม่ได้แต่งงานค่ะ
ครับ
ในภาพเมื่อสักครู่นี้เห็นนะฮะเอ่อน่าจะเป็นน่าจะเป็น
ยัง ใช่ค่ะอันนั้นอันนั้นอันนั้นเป็นเป็นแฟนคนจากคนนี้เขาเรียกว่าเออคบกันอยู่ค่ะ
อ๋
อ๋อฮะ
ค่ะอันนี้คบกันอยู่ว่าคือน้องคนนี้เขาก็กำลังเรียนด็อกเตอร์อยู่เหมือนกัน
อ ครับ
เขาก็คบกันอยู่ว่าเออถ้าพอเรียนเสียแล้วอะไรแล้วก็คิดว่าจะแต่งงานนะคะ
อ๋อครับ
คุณคุณแม่ฮะเวลาเอ่อลูกชายโทรมาหาคุณแม่บอกว่าโทรมาทุกเย็นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เอ่อผู้กองเนี่ยเขาเป็นห่วงอะไรคุณแม่บ้างฮะ
ส่วนมากก็จะห่วงพ่อกับกับแม่เพราะว่าเราอยู่กันสองคนใช่ไหมคะ แล้วก็
อืม
อืม
เออแม่ดูพ่อด้วยนะอะไรเงี้ยแล้วก็ทานข้าวด้วยนะวันนี้พ่อทานอะไร คือเขาจะหนักไปทางว่าให้ทานข้าวให้ทานกลัวจะไม่ทานข้าวกันมากอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ประธานโทษนะคุณคุณพ่อคุณแม่มีโรคประจำตัวไหมฮะ
อืม
คุณพ่อก็ปกติก็มีเบาหวานนิดหน่อยเองค่ะอย่างอื่นก็ไม่มี
อืมครับ
คุณคุณแม่มีลูกกี่กี่ท่านฮะ
เอ่อห้าค่ะ
ห้านะฮะ
ผู้หญิงสี่
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้คุณแม่อยู่กับคุณพ่อสองคนเอง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อคุณแม่พักที่ไหนฮะพักที่จังหวัด
อ๋อ
อยู่นนทบุรีหลังเดอะมอลล์งามวงศ์วานค่ะ
อื
อ๋อ
มครับเอ้คุณแม่ครับ
เอ๊ะคุณแม่คะเคยเคยได้พูดคุยกับผู้กองไหมคะหลังจากที่ประจำการอยู่หลายปีแล้วเหมือนกันเนี่ยนะคะว่าคุณแม่เองหรือว่าคุณพ่ออยากจะให้ย้ายออกจากพื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงนะคะ
จะอันที่จะห้ามเขาไม่ได้ค่ะในเมื่อเขาเนี่ยไปปฏิบัติงานอย่างนั้นเราก็เพียงจะพูดว่าลูก ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะทุกครั้งพ่อก็จะสวดมนต์ให้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าประมาท
อืม ครับ
จะพูดแค่นี้ค่ะแต่ถ้าบอกว่าลูกอย่าไปทำเลยออกมาอย่างนี้มันไม่ได้อะค่ะเพราะว่าใจเขาก็รักอยู่แล้ว
อื
เพราะเขา
อืม
ม
ชอบอย่างนี้อยู่แล้ว
อ๋อคุณแม่คุณแม่รู้เลยถ้าพูดแบบนี้ลูกจะไม่ชอบ
ครับ
ค่ะ
อืมครับ
โอ
แสดง้ว่าผู้กองผู้กองเองก็ไม่ไม่เคยคิดจะอยากย้ายออกจากพื้นที่เลยใช่ไหมคะ
แล้ว
ไม่ไม่ไม่เคยตั้งไม่ค่อยจะพูดกันว่าเออพ่อพ่อแม่หนูผมจะขอย้ายอะไรไม่มีค่ะ
อืม
อืมแล้วแล้ว
เพียงจะมาเล่าฟังว่าเออพ่องวดนี้มันหนักนะ
อ่า
อืม
มันมาหนักมากนะมันมาอย่างนี้ไงเขาจะเขาจะบอกแบบนี้ค่ะ
เอ๊ะคุณแม่คะผู้ผู้กองเนี่ยเคยเจอลักษณะการการโจมตีจากฝั่งตรงข้ามแบบนี้เนี่ยหลายครั้งแล้วไหมคะ
อ๋อ
ก็คิดว่าหลายครั้งนะคะแต่บางครั้งไม่กล้าบอกว่ากลัวพ่อแม่จะไปพะวงค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แต่รู้จากการว่าเอ่อเผลอพูดออกมาทีหลังว่าแม่แม่งวดที่แล้วก็กระเด็นมาครั้งหนึ่ง
อืมครับ
อืม
อ๋อครับ
เอ๊ะผู้กองเคยบาดเจ็บจากการการถูกทำร้ายจากการเป็นทหารที่ภาคใต้บ้างไหมคะ
ก็โดนบ่อยอ่ะเรื่องช้ำเรื่องโดนเตือนรถเตือนรถนั่นก็เป็นโดนยิงเป็นรูตามรถนะคะ
อืมนะครับคุณแม่ครับวันนี้เราไม่มีโอกาสได้สัมภาษณ์คุณพ่อคือพลโทสุนทรท่านก็เป็น
อ๋อ
ค่ะ
ทหารด้วยนะครับไม่รู้ว่าคุณพ่อได้พูดอะไรกับคุณแม่บ้างไหมครับถึงการสูญเสียลูกชายคราวนี้นะ
ค่ะ เขาไม่พูดเลยเขาเงียบอย่างเดียวค่ะ
อืมครับ
เอ่อ
เงียบ
ท่านผู้กองกฤตเนี่ยมีข่าวว่าเป็นหลานชายท่านพลเอกธรรมรัตน์ใช่ไหมครับ
อ๋อถ้าถ้าพูดถึงหลานไม่ใช่ค่ะท่านรักท่านรักลูกชายเหมือนหลานเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนกับลูกสาวมาตั้งแต่อนุบาลเนี่ยเรียนด้วยกันโรงเรียน
อ๋ออ๋อฮะ
สวนบัวค่ะทีนี้ความที่ใกล้ชิดน่ะก็เลยรักรักทั้งรักมากกอดกันอะไรตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ
อืม
พลเอกธรรมรักษ์อิสรางกูลณอยุธยา
อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ โอ้ฮะอดีตรัฐมนตรีกลาโหมนะครับ
อื ม
ใช่ค่ะ
ครับ
เอ่อท่าน
อืม
คุณแม่ฮะถ้าเรียนถามตามตรงก็คือว่า ลูกชายเนี่ยประจำอยู่ที่ภาคใต้เนี่ยถึงห้าปีเนี่ยคุณแม่คิดว่า มัน มันนานพอสมควรมันนานเกินไปไหมฮะ
ตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยเมษาเนี่ยเขาจะย้ายเข้าค่ะเพราะว่าเขาได้ยศพันตรีแล้วเขาจะเข้า
อ๋อ
อืม
เรียนเส
ครับ
แล้วเขาก็จะจบด็อกเตอร์ดังนั้นเขาเข้างวดเนี้ยเขาก็จะเอ่อพร้อมทุกอย่างอะค่ะ
อ๋อ อื
อืม
โอ้
มครับ
เมษาจะย้ายเข้าแล้วนะฮะ
อืม
เมษายนนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
ครับ
ฟังคุณแม่ดูนะครับอายุก็น้อยอยู่นะครับก็จบด็อกเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่เป็นเด็กๆนี่นะ ผู้กองนี่เรียนเก่งมากไหมครับคุณแม่
ไม่เก่งค่ะ เขาได้ประมาณสักสองจุดแปดบ้าง
อืม
ถ้านั้นก็สามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขามี
โอ้
อืม
ความมานะพยายามอ่านหนังสือความจำดีเลิศเลยค่ะ
อ๋อเป็นคนม่วนนะอืม
คุณแม่คะก่อนที่จะเกิดเหตุจนทำให้ผู้กองเสียชีวิตจากเหตุการณ์ปะทะกันเนี่ยนะคะ ผู้กองได้เปรยกับคุณแม่ก่อนไหมคะว่ามีข่าวมาว่าจะถูกโจมตีฐานปฏิบัติการหรือว่าจะมีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นในพื้นที่ที่ผู้กองดูแลอยู่นะคะ
ก็คือก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยจะประมาณหนึ่งอาทิตย์เขาก็บอกว่าแม่ที่ค่ายเนี่ยแต่จริงๆไม่ใช่ตรงตรงค่ายเลยนะคะ
ครับ
มันยิงเอารอบๆค่ายอะค่ะคือก็เป็นการขู่ด้วย
อืม
เอ็ม เจ็ดสิบเก้า
อ๋
ค่ะ
ก็ยิงเข้ามาแล้วค่ะเข้ามาแล้วลูกหนึ่งแล้วก็รอบๆค่ะไปรอบๆก็ยิงแบบ
อครับ
ไปเรื่อยๆอะค่ะยิงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็พอดีนายเขาสั่งบอกว่าให้สู้ไปสักหน่อยสิก็สู้ไปสักครั้งเดียวตูมหนึ่งก็เงียบไปอะค่ะ
อืม อืม ครับ
ค่ะ
อ่าคุณ
ซึ่งซึ่งแสดงว่าผู้กองเองก็ทราบอยู่แล้วเหมือนกันว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดเหตุปะทะขึ้นใช่ไหมคะหนึ่งสัปดาห์ล่วงหน้า
ทราบค่ะ ทราบค่ะ
ครับคุณแม่ครับคุณแม่ทราบเรื่องของผู้กองท่านเสียชีวิตนะครับประมาณสักเวลาเท่าไหร่ของคืนวันนั้นครับ
คืนวันนั้นน่ะจริงๆเราไม่ทราบเลยก็ เพื่อนนะคะมีภรรยาของพลเอกเอ่อ บรรจงอุดมสรยุทธ์พี่ปุ๊โทรมาบอกว่าน้องหมึกในทีวีน่ะมีชื่อบอยนะ
ครับ
คัมภีรยานด้วยนะเขาว่าอย่างนี้
อืม
เขาก็บอกว่าเอ้ยในทีวีมีชื่อลูกก็ต้องเหตุการณ์ไม่ดีแน่เลย
ครับ
ค่ะว่างั้นก็เลยนะก็เลยมาเปิดดูค่ะ
อืมพอเปิดดูแล้วก็รู้ว่าลูกชายเสียชีวิตคุณแม่ทันทีที่
ไม่แน่ใจค่ะ
ฟัง ไม่แน่ใจตอนนั้นนะครับ
ไม่แน่ใจเพราะว่าพี่ปูบอกว่า
แล้ว
มีชื่อแต่แรกบอกมีชื่อบอยแต่ตอนหลังมาบอกมีสี่คนนะตาย น้องหมึกเช็คให้ดีก็เลยโทรไปทางทางกรมมาเข้าค่ะ
อืม ครับอาพอพอเช็คบอกว่าให้เช็คให้ดีแล้วก็คุณแม่ก็เช็คทราบว่าลูกชายตายคุณแม่คุณแม่รู้สึกยังไงและตอนนั้นวินาทีนั้นเลยครับ
ก็คือเงียบอย่างเดียว มันไม่จริงไงคิดว่ามันไม่จริง
อืมครับ แล้ววันนี้นะครับศพของลูกชายก็จะนำขึ้นมาสู่กรุงเทพจะไปทำพิธีนะครับเพื่อไว้อาลัยแล้วก็ทำพิธีสวดศพพระอภิธรรมที่ไหนนะครับคุณแม่ครับ
จะว่าลงที่บนหกแล้วเราก็เลยเอาไว้วัดภาษีเลยค่ะเพราะว่าไม่คงจะไม่ไกลเขานักค่ะ
อืมครับก็วันนี้เป็นต้นไปนะ
ค่ะ
ครับครับ
อืมครับ
เราฟังเสียงคุณแม่แล้ว
ครับ
เอ่อเสียงคุณแม่เข้มแข็งมากนะฮะ
อืม ครับ
ทาง
ค่ะ
เราก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เชื่อว่า
ขอบพระคุณค่ะ
ครับถ้าลูกชายคุณแม่ได้รับรู้เนี่ยก็คงจะสบายใจว่าคุณแม่และคุณพ่อนั้นมีความเข้มแข็งจริงๆนะครับคือสังคมนี้ก็เป็นหนี้บุญคุณลูกชายของคุณแม่คือท่านผู้กองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณแม่ครับ
ขอแสดงความเสียใจ
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะคุณแม่ค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืมครับ
ครับคุณแม่สุมนมาศคำพีรยานะท่านผู้ชมครับ
อืม
ก็อีกสามท่านนะฮะเราไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับทางครอบครัวแต่ก็ ขอแสดงความเสียใจเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของสิบเอกเทวรักษ์เทวานะครับ
อืม ครับ
สิบเอกดุลเลาะดะหยีนะครับ และครอบครัวของพลทหารประวิตรชูกลิ่นนะครับทั้งสี่ท่านนั้นก็ถือว่า
อืม ครับ
เอ่อเป็น ผู้ที่ได้พลีชีพนะฮะในหน้าที่และก็คงจะอยู่ในความทรงจำนะครับของเอ่อพวกเราต่อไปนะครับ
ครับ อืม ครับ
เอาละฮะเรามีเสียงของท่านผู้กองที่จากไป
อืมครับ
ให้ฟังกันในช่วงนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ตรงนี้มาประมาณสามปีนะครับ เราได้เริ่ม ปรับสภาพเราเราเข้ามาเนี่ยเราก็คือเราเข้ามาหลังจากที่เกิดเหตุแล้วนะครับพอเข้ามาเราช่วงแรกเราทำการปรับสภาพคือ เรา ปรับสภาพจิตใจของชาวบ้านก่อนนะว่าในช่วงแรกเนี่ยบางคนยังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็พอสักพักหนึ่งเนี่ยเราได้คลุกคลีกับชาวบ้าน ลดช่องว่างความหวาดระแวงกันแล้วเนี่ย เราก็เริ่มเป็นมิตรกันแล้วก็เริ่มมีโครงการต่างๆเข้ามาโครงการพัฒนาต่างๆเข้ามา ช่วยนะครับควบคู่ไปกับงานด้าน ยุทธการนะครับ เป็นการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ในสิ่งสถานที่สำคัญสำคัญในหมู่บ้าน โดยเราจะไม่ทำ เพียงแค่เจ้าหน้าที่อย่างเดียวเราจะเอาชาวบ้านแล้วก็เอากำลังประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมทุกกรณี